Yo what's up สวัสดีทุกท่านกันแล้วนะผมก็นี่วิวโเกม Roblox map Blue Lock Rivals กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมจะมานำการรีวิวตัวละครนะครับ โอเค ตัวละครอะไรมาดูกันเลย ซึ่งตัวละครที่ไอ้สไตล์ที่ผมจะมารีวิวก็จะเป็นในสองตัว ราชามะโลคริสต์มาสนะครับ นี่นะครับ ผู้ขโมยคริสต์มาสนั่นเอง ซึ่งซูมจากคริสต์มาสนะครับ ผมไม่รู้นะว่าหลังจากคลิปนี้ออกไปอ่ะ <coughs> คนรีวิวเยอะหรือยัง แต่ผมเชื่อว่าน่าจะเยอะแหละ แล้วช่องกูน่าจะทายเพื่อนเลยนะครับแหมมันไม่เคยรีวิวอะไรคือไอ้ชายคนนี้มันไม่เคยรีวิวอะไรตามกระแสนะ มันชอบเอากระแสแบบเก่าๆมาลงหลังก่อน โอเคทุกคนเดี๋ยวไปดูในเกมเลยละกันว่ามาโลจะเป็นยังไงนะครับโหดหรือเปล่า ไปไปดูกัน <coughs> โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน map แล้วนะ ก็มาโลนะครับจะมีทั้งหมดสาม skill ก็คือ ซี วี บี นะครับ อ่ะนะฮะนะครับผม อ่ะ เรามาดู skill C กันก่อนเลย skill C นะ มันจะมีทั้งหมดสองแบบนะ skill C ก็คือแบบแรกเนี่ยจะเป็นแบบเราครองบอลนะครับ อืมนะ เราครองบอลแล้วก็แบบที่สองเนี่ยก็จะเป็นแบบ เออเรามีบอล เอ้ย มันจะมีสองแบบก็คือครองบอลกับไม่ครองบอล เอ้ย มีบอลกับไม่มีบอลนะครับ ก็คือ เอ่อ อ่ะ มาดู C แบบแรกก่อนแบบมีบอลนะ ปึ๊บ นี่ยิงนะครับ อ่า ยิงอันนี้ ก็คือยิงยิงค่อนข้างแรงอยู่นะ คือถ้าเอาที่ผมไปวัดมา คือโคตรจะแรงเลยนะครับปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งอ่ะ นะครับ อันนี้ผมจะ อ่ะ ผมจะเชิดสูงนะ จะให้ดูว่าระยะมันกว้างขนาดไหนนะครับ อ่ะ เชิดสูงปึ๊บ นี่นะฮะ คือโคตร คือยิงแบบค่อนข้างแรงเลย คือแรงเลยแหละ ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบขี้ไก่นะ คือค่อนข้างแรงใช้ได้เลยนะครับผม อืม นะ อะไรประมาณนี้นะครับผม ฟืบนี่เห็นไหมอ่า โชว์ step นะครับผม โอเค ทีนี้เรามาดู skill V แบบไม่มีบอลกันนะฮะ คือบอลเนี่ย คือสมมติว่าเราไม่ได้ครองบอลอะไรมาเนี่ยนะครับแบบเนี้ย เออ นะ ก็มันจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรเหมือน เหมือนแบบวิ่งไปหาบอลนะครับ ระยะมันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งขีดกับอีกหนึ่งขีดครึ่งนะครับ อุ้ย อันนี้ไกลไป อันนี้ไกลไปไหมนึงทุกคนอ่า มันไกลไหมนี่ฮะ ประมาณนี้ โอ้ มันไกลอ่ะ เดี๋ยวให้ตัว เดี๋ยวให้ตัวนู้นยิงให้ก็ได้นะ ทุกคน ผมให้ตัวนี้ยิงให้ดีกว่ามา อ่ะ ให้มันยิงให้สักหน่อยนะครับ นะฮะ ปึ๊บ นี่ โอ้ มันก็ใกล้เกิน เนี่ย มันจะอยู่ประมาณหนึ่ง โอ้ย มันจะได้ไหมครับวันนี้ อันนึงนะคุณดู มันทดสอบยากมาก นะ ดูครับ อะไรมันยากอะไรขนาดนี้ อ่ะ นี่นะฮะ มันจะอยู่ประมาณหนึ่งขีดครึ่งนะครับ ก็คือหนึ่งขีดแล้วก็อันนี้ นะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้นี่ไหมนี่ครับ อ่า คือเหมือนเป็น เหมือนเป็นการวิ่งไปหาบอล แล้วคือการวิ่งไปหาบอลแบบนี้คือมันล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คือมันล็อกเลยนะ นะครับ นะฮะ คือมันล็อกเลยนะครับ มันจะล็อกเลยนะต่อคือมันเป็นแบบระบบ auto ต่อให้เราอยู่ด้านหลังมันก็จะล็อกนะสำหรับ skill C แบบไม่ แบบว่าไม่มีบอลนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอ cooldown สักแป๊บหนึ่งมันใกล้ละ นะครับแหม คลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์เอ้ยคลิปนี้ก็ช่วยกัน เอ่อมีคนดูเยอะๆแล้วกันนะครับแหม คิดดูแล้วครับ ช่องอื่นเขาน่าจะมีแบบอะไรอ่ะ มีเกะไอ้นั่นน่ะที่เติมเก้าสิบแล้วมัน <coughs> เสก Awakening อะไรได้นะครับ <laughs> แล้วมึงดูที่ช่องผมนะอ้าว Awakening มาว่ะทุกคน อ่ะโอเค เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวผมครับ ผมรีวิว Awakening ก่อนละกัน โอเค ทีนี้เรามาต่อกันดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ ก็คือ skill C อ่ะ คือสมมุติต่อให้เราอยู่ด้านหลังใช่ไหม มันก็จะล็อก auto เลยเว้ยทุกคนนะ เดี๋ยวดูนะ เห็นไหมทุกคนเนี่ยมันจะล็อก auto เลย นะครับ ก็เอาง่ายๆมันล็อกนะครับ เป็น skill ที่โกงมาก เอาไว้ใช้เลี้ยงบอลแบบสมมุติเราเดาะบอลมาแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็กดปุ๊บนี่ไปนะ อันเนี้ย มันเป็นเทคนิคนะเว้ย คือ เออเดี๋ยวให้ดู คือ เราเราเดาะเราเดาะบอลมานี้ เราเดาะบอลมานี้ แล้วก็เดาะไปตรงนี้นี่ แล้วก็กดปุ๊บหนีไหมโอ้โหโคตรโกง นะครับมือ โอเค เรามาดู skill V นะ V นี่มีแบบเดียวเลยนะ <coughs> เนี่ยไหมมันต้องมีลูกนะครับ V คือมีแบบเดียวนะ ก็คือต้องมีบอลเท่านั้น มันจะเป็นการ เลี้ยงบอล คือมันเลี้ยง เดี๋ยวนะ มันเลี้ยงประมาณเท่าไหร่เนี่ย ประมาณฟืบฟืบ แล้วก็ฟืบประมาณขีดเดียวนะ เออ ประมาณขีดเดียวก็คือขีดตก ผมมาถึงประมาณตรงเนี้ย <coughs> ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ ถ้าเทียบแบบ ตัวอื่นๆในอัปเดตนี้ ใช่ไหม ไม่แน่ใจ เพราะว่า ในอัปเดตนี้ผมก็สุ่มได้แต่ไกเซอร์นะ <laughs> นะครับ เออ นะฮะ ในอัปเดตนี้สุ่มได้แต่ไกเซอร์ก็เลยแบบ ไม่รู้ไงว่า อะไรยังไง อ่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง ฟึบฟึบอ่า ประมาณ หนึ่งขีดนะครับหนึ่งขีดนะ เนี่ยนะครับ เมื่อกี้เกือบจะเกือบจะหนึ่งขีดครึ่งด้วยอ่ะ นะครับ แถมไม่นิดนึงเลย อ่ะ โอเค ทีนี้เรามาดู skill B B เนี่ย เป็น Meta Vision นะครับ นี่เห็นไหม มันจะสามารถดู cooldown ของ คนอื่นได้หรือเปล่า เออได้แค่ของเรานะ <coughs> เราจะไม่สามารถดูของเพื่อนได้ นะครับ นี่ นะ ก็ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอันนี้เนาะ skill B เป็น Meta Vision นะครับ skill V เป็นเลี้ยง ฟืบฟืบส่วน C เนี่ย เป็น skill ยิงแล้วก็เอาไว้ใช้เลี้ยงบอลอ่ะเดี๋ยวผมลองเลี้ยงให้ดู ผมลองแบบอยากเอออยากลองเลี้ยง เดี๋ยวผมลองให้ดูมันโกงนะ C เอาจริงๆอ่ะ คือมันโคตรโกงเลย นี่ไหมอุ้ยแต่อันนี้น่าจะไกลไปนะอ๋อมันถ้าเกิดสมมุติบอลมันไกลไปแล้วเผลอแล้วเราเผลอกดทันทีมันก็จะไอ้นี้เหมือนกันนะคนดู ใช่ป่ะ นะครับ เออ น่าจะใช่นะครับผม น่าจะใช่ผมคิดว่านะฮะ นะฮะอืม โอเคทุกคนครับอ่ะดู skill นี่นะโอ้ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของพวกอันนั้นก็เลยดีกว่า Awakening กันเนาะ นะครับโอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดู Awakening กันเลยดีกว่า let's go อ่ะโอเคครับตอนนี้ก็ Awakening ก็มานะทุกคนก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามาลองกดดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
バローいち対いちしよう。俺がナンバーワンだって証明する。おう、そうか。
อืมเฮ้ยเท่เท่เท่ เท่เท่อ่ะโอเค โอ้โหเสียง <coughs> อ่ะมาดู skill C กันก่อนเลย skill C ครับเป็นยังไง skill C นี่ต้องมีบอลนะคนดู เอ้ย ยังไงอันนี้มันท่าใน U ยี่สิบเลยนะเนี่ยปึ๊บโอ้ เย็ดเย็ดเย็ดดูดูเย็ดอือหือ โคตรเท่อะครับอืม skill ที่สองก็จะเป็น <coughs> แบบว่าข้างหน้าเราต้องมีศัตรูนะระยะก็คือ หนึ่งขีดปะใช่ไหมเอ่ย ไหน เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าบอลต้องอยู่ที่ศัตรูนะฮะ ชืบชืบยังไงเฮ้ย หืมโคตรเท่อะคนดูผมชอบมากเลยนะ โคตรเท่โคตรเท่ต่อไปก็จะเป็น skill B ครับ skill B คืออะไร อ๋อเป็น Meta Vision อ่ะเดี๋ยวจะลองกด skill C อีกรอบหนึ่ง ไอ้รอรอ ผมไม่แน่ใจว่าจะกดทันไหม มันต้องทันดิ โอ้ไม่ทันนะครับนี่เสียดาย นะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Awakening ไม่แน่ใจว่ามีอีกรอบไหมเดี๋ยวดูก่อน อ่ะโอเคทุกคน Awakening ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับผมมามาดูกันเลยว่าเป็นยังไงกันนะจะได้ secret rare หรือเปล่าเฮ้ยได้ด้วย
クリスマスは喜ぶための時間じゃねえ。
ไม่คิดว่าจะได้นะเนี่ย นี่นะฮะ เมื่อกี้มันเป็นแบบ secret rare นะครับ อืม อ่ะ skill C นะ ก็คือ นี่ครับ นี่ครับ นี่ไง อ่ะดู ชึบ สวยสวยสวย ดูดิ ไปเรื่องโคตรเท่นะครับ ดู ไม่มันช่างเท่ซะเหลือเกินนะครับ อ่า โอ้โห บอล บอลโคตรไกล อ่ะ มาหนึ่งมาหนึ่ง เวรละ นะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ B ยังเหมือนเดิมนะ อ่ะ กดไปก่อน ส่วน skill V เนี่ย บอลจะต้องอยู่ที่ศัตรู ผมไม่แน่ใจว่าระยะไกลขนาดไหน อ่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อย ผมเองก็อยากรู้ว่าระยะมันไกลขนาดไหนนะครับ น่าจะประมาณ โอ้ ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ทุกคน หรือ ไม่ค่อย ไม่ ไม่ได้ไกลมากคนดู อ่ะ อ่า นี่ครับ ดู อืม แต่ว่าเท่ แต่ว่าเท่ เออ ก็คือแย่งบอลจากศัตรูนะครับ อือหือ นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวมาโลคริสต์มาสนะครับ ก็คิดว่าน่าจะรีวิวหลังเพื่อนเลย นะครับ ก็เอาประมาณนี้แล้วกัน ไปปิดคลิปแล้ว โอเคครับผม ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม subscribe และแชร์ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายครับ